สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนั่นแหละครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องส้มแบ้ Channel นะครับวันนี้ส้มแบ้ก็ พามาดูรถอีกแล้วครับผมรถคันนี้เป็น Toyota Hilux Tiger ครับผมท่านใดที่ชอบ Toyota อยู่แล้วติดตามมาเลยครับผมเนาะ เป็นรถที่สวยครับผมสวยมากๆเลย เป็นรถตอนเดียวครับผมตอนเดียวเด้อ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงสภาพดีไหมเนาะไปกันเลยพี่น้องเอ๋ย นี่นะครับผมคันนี้ครับผม Toyota Hilux Tiger นะครับผมเป็นรถกระบะตอนเดียวนะครับ เป็นรถกระบะตอนเดียว สีขาวครับผมรถคันนี้สีขาวจดทะเบียนปี 42 เด้อ จดทะเบียนปี 42 ครับผมเป็นรถกระบะตอนเดียวไปใช้งานพี่น้องเอ๋ยสภาพยังดีอยู่ สีนี่น่าจะทำใหม่เนาะสีน่าจะทำใหม่ รถคันนี้ป้ายอยู่ที่ปทุมธานีครับผม ป้ายอยู่ที่ปทุมธานีครับ แต่ว่ารถอยู่ที่ สกลนครครับอยู่ที่อำเภอคำตากล้าเนาะ ไปเดี๋ยวจะพาดูรอบๆคันครับผมว่า มีรอยตำหนิตรงไหนกันบ้างเนาะ มีรอยตำหนิตรงไหนกันบ้างพาดูรอบๆคันเลย สีขาวครับผมสีไม่มีตำหนิเลยพี่น้องเอ๋ย ไม่มีตำหนิเลยครับผม สีเหมือนจะทำมาใหม่บ่ทำใหม่บ่สีนี่เนาะ สีทำใหม่ครับผม ไล่ไปทีละจุดเนาะไม่มีตำหนิเลยครับ อาจจะมีตรงที่กระบะ liner เจาะใส่เฉยๆมาดูคัดสีกันโอ้ข้างล่างช่วงล่างก็ยังเนียบนะครับเนี่ย ช่วงล่างก็ยังดีอยู่ครับเนี่ย ส่วนยางครับผมก็ โอ้ดอกยางยังเหลือเยอะครับใช้ได้อีกเยอะอยู่ใช้ได้อีกนาน ดูมารอบๆ ส่วนไฟท้ายจะมีรอย ขูดขีดนิดหน่อยครับเกิดจากการใช้งานครับผมเกิดจากการใช้งาน เปิดฝาท้ายกันหน่อยชึบชึบ โอ้แจ๋วเลยพี่น้อง แจ๋วเลย มีกระบะ liner ให้ด้วยนะครับมีกระบะ liner ให้ด้วย สีนี้น่าจะทำใหม่เนาะสีนี้น่าจะทำใหม่ ก็ตรงตามจุดนี้ก็เนี่ย นะข้างล่างก็เปิด ก็ยังสภาพก็ยังโอเคครับผมสภาพใช้ได้เลย ใครที่อยากจะได้ ไปใช้งานเนาะ ท่านใดที่ชอบโตโยต้าอยู่แล้วดูข้างหลังหน่อย คันนี้ไม่มียางอะไหล่ให้เด้อครับผม คันนี้ไม่มียางอะไหล่ให้ เป็นรถอยู่ที่ปทุมธานีครับแต่ว่ารถจอดอยู่ที่ อำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนครครับผม ไล่มาด้านนี้ไล่มาไล่มา โอ้สวยครับผมสวยสวย สวยเลย ดูด้านในกันเนาะ ดูด้านในครับผม ด้านในนี้กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับผมกระจกไม่แตกไม่ร้าว กระจกไม่แตกไม่ร้าว โอ้ส่วนเบาะนี่ก็ น่าจะทำใหม่ครับผมน่าจะทำมาใหม่เนาะเป็นเบาะผ้าหนังเบาะหนังครับผมเนี่ย เบาะหนังเนาะ อ่ะ ลองดูข้างในก่อนชึบ เนี่ยตรงประตูก็จะเป็น รุ่นนี้เป็นระบบมือหมุนเนี่ยก็ไม่ใช่กับระบบไฟฟ้าเด้อ อาจจะสีตรงนี้อาจจะสีซีดไปหน่อยเนาะก็เกิดจากระยะการใช้งานครับพี่น้องครับผม อาจจะติดเครื่องเสียงด้วยเพิ่มนิดนึง ติดเครื่องเสียงเพิ่มเข้าไป ชึบ เรามาดูเลขไมล์กันครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 209,924 กิโลเนาะ ส่วนเกียร์ก็จะเป็น เกียร์กระปุกธรรมดาครับผม เบรกมือใช้ได้ไหม ทดลองดู เบรกมือก็ใช้ได้นะครับติดเครื่องเสียงให้เนาะ เอาดูฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อยเนาะ ชึบ เปิดไฟแล้วโอเคไฟโชว์ทุกอย่าง ก่อนที่จะเปิดสตาร์ทรถก็ต้องดูเกียร์รถให้มัน ว่างหรือเปล่าอยู่เกียร์ว่างไหม โอเคครับผม สตาร์ทดูเนาะ โอ้ทีเดียวตึ้มเลยพี่น้อง ทีเดียวตึ้มเลย สตาร์ทเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เอาลองเปิดแอร์ดูหน่อย มีแอร์มั้ยเนี่ย โอ้แอร์เย็นครับแอร์เย็น แอร์เย็นเลยครับ ไป เราไปดูข้างนอกกันเนาะดูห้องเครื่องกัน เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องครับพี่น้องครับ ไปดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องจะเปิดตรงนี้เนาะ เปิดแล้ว ไปดูห้องเครื่องกันครับพี่น้อง ตามค่อยมา โอ้เสียงเงียบครับ เสียงนี่เงียบเลย เสียงเครื่องนี่นิ่งมากๆครับ เสียงนิ่งมากๆเลย สตาร์ทครั้งเดียวติดเติมเลยพี่น้องเอ๋ย สุดยอดครับผมโตโยต้าคันนี้สุดยอดเลย สภาพสวยเลยพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนเนาะ ชึบ โอเค เรามาดูกันทางด้าน ห้องผู้โดยสาร ดูห้องผู้โดยสารครับผม ห้องผู้โดยสารก็โอ้โหกว้างเลย เนาะนี่ครับผม เบาะก็ โอเคครับน่าจะทำใหม่เนี่ย เอกสารใช้ได้ครับผม ที่พับก็โอเคครับใช้ได้อยู่เนาะ รถคันนี้ครับผมในราคา 120,000 บาท 120,000 บาทก็เดี๋ยวใครที่สนใจเนาะเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์ครับผม Toyota Hilux Tiger ครับผม สวยครับผมสีขาวสวยเลย สวย 120,000 บาท โทรเข้ามาติดต่อได้ ใครที่สนใจเดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์เด้อ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์นะครับใต้คลิปเนาะ อยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์คันนี้ครับผม ก็ สวยครับคันนี้อยากแนะนำเลยใครที่ชอบโตโยต้าอยู่แล้ว เป็นกระบะตอนเดียวใช้งานได้สบายเลยครับผมพร้อมที่เอาไปใช้งานเลย ราคาก็ 120,000 บาท 120,000 บาทครับผม ก็เนี่ย เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้ใต้คลิปได้พี่น้องด้วยใครที่สนใจก็โทรทักเข้ามาได้เลยติดต่อทางเจ้าของรถได้เลยครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ